ป๊าด เพียไหมครับเพียครับ พี่ครับ
ตายแล้ว
ไส้ไส้เปิดดอกเปิดดอก
ไทยสารคามบ่เคยเห็นเห็ดปวก
พี่ครับ โอ้ยขังอีหลีไส้เอ้ยสุดๆในชีวิตเลยพี่น้อง
แสงแดดส่องละคือเราเห็นอยู่แล้วเนาะ
แล้วมันสวยมากเลยแบบโอ้ตายตายตาย
เอ้ยคืองามแถว ป๊าดขอถ่ายรูปได้ปะเนี่ย พูดนะป๊าดกำลังพูดนะ
เอ อ อืม
อีดีได้เห็ดนะ
แม่นเบิด
เปิดเบอร์ไม้ให้พี่น้องเบิ่งดีๆกันนะ
เหยียบดอกเห็ด
สวัสดีครับ
น้องชายมาเบิ่ง
พี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลครับมาเก็บเห็ดอีเด้อครับนี่พุ่นนะมีแต่ดอกงามๆ
น้อยป้าตัวเหยียบเห็ดเด้อมาหาเผือไว้เด้อ
อ่ะวันนี้เอาไปเสื้อกระยางนำนี่เด้อลูกเด้อ
ครับพ่อครับ ป๊าดยายทุนให้ตำห้องซะเถอะ
มาแม่
เออ
อีหลีได้
ให้ละบ่ให้ละบ่เบิ่งแล้วบ่ได้โอ้
โอ้ ครับ
โอ้
ย
ย
ป๊าด
มาเด้อพี่น้อง
เห็นแต่จะอ่อน
อย่าน้องชาย
เอ้ยโบยมาเก็บเห็ดเด้อโบย
อีพ่อไอ้แม่
หอม
ตื่นแล้วบ่
โอ้ บ่ต้องบ่ต้องแนมหาให้ยากเลยครับนี่
บ่ได้แนมหายากเลยดอน
ครับ
บ่ต้องเคลียร์
อืมบ่ต้องได้เคลียร์แต่จิ้มอย่างเดียวเลย
คักคักคักเอ้ามันนั่นค่อยมาเก็บตกนอนเนาะนี่
อืม
เออ
เอาเอาที่เห็น
เก็บได้เบิดมืออยู่นี่นะ
แม่น
มีต้องเอฟเด้อมื้อนี้ตะแคน
ลุงแกนคันเป็นทรงนี่ค่อยก็ว่าจะหันละ
บ่มันหัวมันมันหัวเก่าออกเลยน้องชายแถวนี่
เก็บเห็ด
อืม
จังว่า
พอดีเลยเนาะทรายเนาะ
ลุงบอกพ่อตู่ว่าแถวนั้นบ่
ปีบางยามีป่ะเนี่ย
ค่อยก็มีเคยได้เฮ็ดจุดนี้
มี
บ่บ่
จะเทื่อนี่นี่แหละ
โอ้ปี
มี
ครั้งแรก
บางยานี่
อยู่อันเจ้าสีกับตาแปะมาเก็บ
ปีบางยานี่บ่
โอ้
ป้าบ่ได้เก็บนะ
แต่ว่าหางบ่หนาจังซี่เด้
ถ้าแม่นวันอาทิตย์พอแห้งเนาะเอ้ยเราไปตลาดก่อน
แม่น <laughs> คือปีกายนี่บ่น้อย
ค่อยก็ละ ค่อยก็ละม้วนอยู่ผู้เดียว
โอ๊ยดอกนี่พี่
บุกบอกเพิ่น
เด้
ป๊าดโถใช่
คือหอดเด้อีสานบ้านนุงน้อย
เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อนี่แล้วยังออกออกกระดอก
ตรงไหน
แม่นปิดปึ๊ด
ผลมันพ่อมัน
โอ้ยมันละทาออกเช้านี้เนาะเอ้ย
เก็บง่ายพร้อมเด้อเนี่ย
จำพ่อพี่น้องทางหมู่สิบเพิ่นว่าได้ทุกคน
มันบ่หกเด้
นี่ครับ
บ่หกบ่หกมึงแน่นี่คน
จิ้มจิ้มลุงแกง
นี่ครับนี่ครับ
เบิ่งเด้อล่ะนี่อย่าเอาเด้อนี่ยำบ่ได้เด้
จิ้มเอา
<laughs>
ดอกนี่
ออกเป็นแฟนก็ออก
เอ อ เอามัน
นี่เบอร์ตองมันหนาอยู่แล้วหน่อยมันเฟยเบอร์ตองมันอันนี้
อืม มัน ดินแถวนี่บ่ได้ปลูกหยังจักเทื่อเด้
เบอร์ไม้หล่น
โอ้แม่นเนาะลุง
มันตุ๋ยจังว่ามันตุ๋ยอ่ะ
อ่ะลูกแกงจิ้มเอา
เออ คุณน่ะ
เอาหนูใส่จิ้มให้เอาดึงเอา
นี่เด้อลุงแคนข้าง
เอาเอา
เอา
ทางเนี่ยมันธรรมดานี่
เออแม่นเบิดล่ะพุ่นน่ะมา เดี๋ยวเอานี่แล้วจังไปทั้งพุ่นหลาน
เอา
เออเออ
บ้านทั้งหลังตา
แต่แต่แต่
พุ่นน่ะ
ปลาทวนเก็บให้เบิดเด้อปลาทวน
คุณนะ มาขึ้นมดมือขึ้นลุงแคนว่า
ทั้งบ้านพุ่นออกหลายจังสี่อยู่บ่
มัน
ออนไลน์แหละ
บ่มีเลยเด้ครับนี่แขนครับ
บ่
แม่นครับ
นี่ดิ
ป๊าด
ไปเอามันเกี่ยวแต่เก่าแถวบ้าน
แต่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 
เอ้ยมันเป็นจะอ่อนแต่เนาะพี่น้องเอ้า
โอ้มาเอาไม่ยายทุนเหยียบเหยียบ
ที่เลยที่เลยที่เลย
เออนั่นน่ะ
ของข่อยแล้วอยู่ตีนข่อยนี่เบิ่งแน่นี่เด้
โอ้ยเหยียบมาแล้ว
สิไปใส่
เออเอาจิ้ม
เอ้
กระตาน้อยสิเนาะ
โอ้ม่วนอีหลีครับเก็บ
เพิ่นเอากระตาหน่อยเพิ่นคือ
เคลียร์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 ออกก่อน
เอาลุงเขียนเก็บเอา
เก็บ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 น้ำการดึงขึ้นดึงขึ้น
เอาเอาในใส่กิมให้เอา
ขันมดยุ่มนั้นยุ่มนี้เด้อไอ้ทุนนี่
อืมอืม
บ่คือเด้คือดอนบางยาดอนบางยาเดี๋ยวไปพี่หาว่าซะ
มันหก
แม่นอยู่เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่
จังว่า น้อยไปเบิ่งกันนะว่าดอนนั้นบ่ทันออกเด้ปีนี้ว่ากันออกก็ออกหลายว่ะ
อันนี้เก็บง่ายพร้อมเด้บ่หก
เอาทีเอาพี่ตายครับตาแพ้หลายครับ
อืมมัน บ่บ่หก บ่
หมดไปทั้งพุ่น
นู้นบ่เหยียบเพิ่นแล้วบ่อยู่ดอก
จักแล้ว
เบิดเด้พูดอ่ะ
เอาแล้วบ่
ให้ตลอดถ้าประทูนซื้อได้พูดอ่ะสับลาบอยู่ทางหลัง
งามงาม
ป๊า
เราพี่
ด
แม่นไปเบิดแถวนะพูดอ่ะ
ดอกเห็ดสวยค่ะ
นั่นลุงแขนนั่นน่ะต้อนาเจ้าน่ะ
แท้ เออ
เป็นแปลนเลย
นี่แต่แนวเดียวเอาเข้าไปเก็บ
มัน
อ่ะใส่มาพี่ไปน้ำกลนพ่อมาพี่ผู้มาทางลุงแขนสิเฮา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่น้องเอ้ยเจอเห็ดจุ่มจังซี่
ออกงามดีว่ะ
อืม
ตื่นเต้นแฮะ
ป๊าดโถ
ตื่นเต้น
ขี้ฝุ่นมันหนาแน่ยายเอาบ่หมดอยู่ดอน
ตื่นเต้นมันแห้ง
โอ้หลายคนนะลุงแขน
เหยียบของคนเพิ่นน่ะเนาะ
เปิดจุ่มนี่ไหมครับ โอ้
หมดเลยได้อน่ะ
โอ้โอ้ตายตายตาย
พูดอ่ะ
ข้างนี้เดี๋ยว
อลังการงานสร้างเจ้าพ่อจำ
มันไม่เจ็บดอกนี่ จุ่มนี้เด้อ
ป๊าด เพียไหมครับเพียครับ พี่ครับ
ตายแล้ว
ใส่ใส่เปิดดอกเปิดดอก
ไทยสารคามบ่ก็เห็นเห็ดปวก
พี่ครับโอ้ยขังอีหลีไส้เอ้ยเพราะว่าตา
เอ้ย จังว่า
ลองดูเจ้าละก่อน
ไทยได้แล้วครับนี่
จังว่าตาถามแล้วว่าอยู่ทางบ้านมึงมี
เอาพอได้แย่งไฟเถอะ
ไม่ว่ามีเลยครับ
ยังไงได้เห็น
ใช่คือว่าเก็บข้างนอกเอาไว้แต่ไม่ได้แต่
อัน เดี๋ยวอย่าฟ้าวมันมันเดี๋ยวมาหอนนี่แล้ว
มัน
ค่อยเดินไว้เธอเลยเด้อเอ็น
คุณก็มีได้ใส่พุ่นนะ
มันบ่เบิดง่ายดอกเต้น
เออให้ลุงเก็บไตมาลุงแขนเก็บรัดมาทางพี่เด้อ
จ้าจ้าเบิ่งแน่น้ำลุงนี่ก็
นี่เอาไว้ก่อน
ป้าโตเหยียบไปอยู่ดิจังว่า <laughs> จิ้มเอานี่
เอาวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวมุน
ก็เป็นแต่จะอ่อนหน่อยทุน
อ๋อ
นี่ใส่
โอ้ทำเลย
อืม
โอ้โอ้โอ้
ดีต้องไม่ขวัญว่า
ตำให้แม่ตู
อย่า
นั่นเด้
มานี่
ไปเด้อพวกนั้น
วันนี้ไอ้ทุนเสือกระตานะ
ห่วงไว้ไว้เลยล่ะ
ทางนั้นเสียงแดดส่องละคือเราเห็นอยู่แล้วเนาะ
ที่สุดในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ยคืองามแถว
แล้วมันสวยมากเลยแบบโอ้ตายตายตาย
ป๊าดขอถ่ายรูปไว้ได้บ่เนี่ย
ดอกตุ้ยดี
เอาโทรศัพท์มาอยู่บ่
เอาเลยเอาเลยใส่
พร้อมได้แถวน่ะ
ในตองอันนี้อัน
ใส่นั่นเลยผมถ่ายรูป
ใกล้สีมาซะแถวนี้
ผมถ่ายรูปจุ่มนี้
โอ้มันละเกิดคักอีดีเนาะเลยเห็ดป่านี่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อันนี้กำลังพ้นดินเพิ่งงามจัง
นี่แหละจะเขาได้ปีไอ้ก็ฮกก็เก็บนี่ได้หน่อย
อืม
นั่นตามเอา
แต่เขามีแต่ บักลาเก็บสู้กินบักลาก็ บ่หาเลยเดี๋ยวนี้
ปีนี้บักหลาคือบ่ตื่น
เออ เมื่อคืนเพิ่นเว้าเหยาะคอยเลย
คันแม่นเพิ่น คันแม่นเพิ่นลุกเนาะเพิ่นมาเอาแต่ดอนนี่เพิ่นก็สิ
เออ
ได้เงินใช้หลายบาทอยู่
เมื่อคำวานเพิ่นเว้าเหยาะคอยแล้วเพิ่นก็ยิ้มปุยไก่อ้ายไม่รักเฮ็ดเดียวว่าเพิ่นว่า <laughs> เออนอนเฝ้าอยู่หั่นละวะ
ได้หรอบ่ลูก
ยังครับได้นะ
ไม่เบาไหมล่ะ
เมื่อให้หมอเปิ้นเฝ้าเอาผู้เดียวเลยลุงแขน
จังว่าบ่ล่ะมีแต่ได้เฮานี่เก็บมันก็ได้เก็บเบิดมือเบิดเว้นพุ่นเด้
ว่าข่อยก็สิปล่อยไว้ให้หมอเปิ้นเอา
บ่บ่เพิ่นว่าย่านกัน ทางอื่นเขาได้ยิน
มื้อเว้น
งานพี่น้อง
เขา
โอ้
บ่เพิ่นเฮาก็บ่เพิ่นเฮาเก็บเบิดมือเบิดเว้นอยู่นี่เฮาว่ามันสิ
เอา เอา
ออก
ไฟสายเนี่ยลืมเด้อเมื่อพันละไป
นี่กึบ
ว่าทีมรถให้ไม่ใช่ก็ได้
ถามหาอยู่ตะเฮินอยู่ได้อเอ่ย
กึบ เอาเก็บเอาซ้ายบาทนี่เก็บ
โอ้คุณฝรั่ง
คุณฝรั่ง
คุณก็มานั่งขวางแท้
เดี๋ยวแย่งหาเฮ็ดปลาทูนี่ก่อนนี่นี่เอ้ยมาพี่
นี่นะ
นี่นะ นี่แต่แนวเดียว นี่นะนี่นะ
แต่ว่าไปเบิ่งกันน้อยว่า
นี่ตั้มมาแย่งกันให้พี่น้องเบิ้งแน่นี่
บ่บอกให้มาเบิ่งรถ
เอออันนี้เปิด เปิดเธอไอ้ทุนเก็บนี่นะแม่นเมดเด้อเอ้ยเด้อนี่แม่นเมดนี่
น้องชายสิบ่ได้
ป้าลุงแขนถ้าบ่มาเก็บเราต้องเสียใจมากๆ
อืม
เอา
เอา
แมน
มันออกคู่
มาลุงแขนมา
มันสิออกลากูหมู่แถวนี่คู่ปีเด้
เป็นแพงเป็นแพงอยู่พี่ละ
อืม
อืม
อ่ะค่อยเปิดเบอร์ไม้เอาเถอะยันได้ทุนมีเห็น
ถ้าจดวันที่ไว้เด้อบัด
เอ้าแล้วยังเป็นแต่จะอ่อนแท้
ป้าพอใจบ่เคยสะออนเฮ็ดค่ะเท่านี้หม้องนี้
เออก็เพิ่งเคยเห็นนี่แล้วพอก็ได้
ดินมันงามเด้
กับนึงมันมีท่านบานก็เราก็เราประทับใจตรงที่มันมีบานนี่ไหม
มันบ่ได้ มันบ่ได้
แล้วล่ะบ่แม่พุ่นน่ะอู้
เดี๋ยวตอนเขาได้เฮ็ดสวย เซลฟี่เอาไป
เออ
อ่า
เจอปีเข้าไปเลย
มองน้ำมีแขนนี่พี่น้องเอ้ย
เออมึงแน่นี่ มึงแน่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เมื่อเราบรรลุ
แล้วคงใต้สิเก็บตบปะ
เออเก็บทุกปีดี แต่เหลือไว้ให้เปิ้นเอา
มึงแน่พุ่นน่ะ
รอบเพลง มันละเฮือนอีมันธรรมดาที่รอบเพลง
ว่าแม่น ว่าแม่นว่าแม่นเฮ็ดเอาเอาโลดออกมึงแน่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่นน่ะ
คือจังปลูกเอานี่แหม
โอ้ยหูหนูบ่ลงแขนมีแม่
อืม สุดยอดอีหลี
โอ้ยกระเป๋าแม่งเงาเต็มอยู่
หนูใหญ่ก็ได้อยู่ได้สองตัว ขึ้นว่านนี่เฮ็ด
เม็ดละบ่ใช่
จักพอ
โอ้ยพี่พ่อถาประทุนเก็บดอนนี้ก่อนให้เราเอาดอนนี้คักๆก่อน
เบิดบ่เป็น เออเอา
เห็นไว้แล้วนี่ อยู่ทางหลังลุงแค้นมันมีสไลด์อยู่
นี่ครับยายทุ่นครับ
เออแม่นเบิด
<laughs> เราเอาจุดนั้นก่อนคุณดิ
เคลียร์แห้งเลยทุนเลย
แม่นวัดนี่นั่น
ที่ว่าเป็นจุ่มเป็นจุ่มมึงแน่หลานนั่นนี่
เออรอประทุนก่อนแล้ว
อืมอ๋อ
มึงแน่ใช่
เอาเอาลุงแขนใส่ขอขอยก
เอ อ
เออ
ว้าย พักยกบ่
เช้านี้เฮ็ดลุงแคนกับประทุนเก็บ
เนี่ย
เอ้ย
ก่อนพักยกยังน้อยเฮา
พักจังได้มากะ
โอ้ยฉันบ่มาเบิ่งน่ะปล่อยให้มันเน่าถิ่มใส่คือสิเสียใจ
เมดแล้วบ่บาดนี้ ไปทุน หันเมดแล้วกลับหลังหันมาทางนี้พี่
เอ๊ะมา
ก็ บ่เบิ่งจังไดลุง
เอาเด้อ
มันออกน่าจังว่าฉันสิบอกให้พ่อตู
เออนี่นี่ เออนี่แหละอ่ะบาดนี้มาใช่
ร้องแขน
สองสามจุ่มงามเลย
น้องชายมากันล่ะจะห้องดังเด้อ
<laughs>
ชายมาเบิ่งกันล่ะ เบิ่งแน่บ่ล่ะ
มาไอ้ทุนมา
แฮนเบิดเอาไว้น้องชายเว้ย
ปา
อย่าเปียกอย่าเปียก
ปาด
พุ่นล่ะ
ได้ได้ลูกอีกแน่
เบิ่งแน่พุ่น
เอามากล้องเอามา
<laughs>
พี่ยายทูนเบิ่งแน่เขาบ้าน่ะ
เอาเอา
มามาเอ้ย
โทษดีไหม
น้องชายจีบเลย
ถ้าอันนั้นอยู่นั่น
เดี๋ยวประทูนเราอยากเซล
เออเอา
เออเออบ่ให้
ฟี่ก่อน
เสียเขาเห็นลูกเล่นก็
ยายเพิ่นบ่
เอาใช่ยับมาทั้งพ่อเด้อให้ประทุนมาเอาจุ่มนั่นใช่
จ้ะเดี๋ยว
ปาดจุ่มนี่ครับ
มาเอาจุ่ม
อืม
ท้ายๆที่ก็ได้
แม่นเบิดพุ่นน่ะเบิ่งเด้
โอ
แต่จะ
เฮ็ดแฮง
้
อ่อน
บ่ได้เด้หลานเลยเบิ่งเด้เอาไปตองเอาให้เบิ่งเด้
พูดนะปาดกำลังพูดนะ
เอ อ อืม
เลิกอีดีได้เห็ดนะ
แม่นเบิด
เปิดเปิดไม้ให้พี่น้องเบิ่งดีๆกันนะ
อ่ะค่ะ
พี่น้องทั้งขอนแก่นสารคามมาเห็นเขา
ประทูนเขา
เอา
เจ้าสิบ่
ประทูนเขานี่เด้อ
มาเอ้ย
สารคามกับพ่อสารคามเจ้าบ่
เออ เห็นร่วมไปพุ่นพร้อมลูก
อืมอืม
ทายทายผัดไปหมองลุงแขนเปิดไว้
คอยคอยบ่ต้องเฝ้ามัน
เออ เดี๋ยวพ่อแย่งไฟเพลินๆให้เห็นปะ
คุณน่ะโอ้ย
หอดที่บ่ลูก เออนั่นน่ะปึ๊บเอาเก็บบาทนี่
โอ้
อืม
เก็บแต่ยีเลาะนี่ก็เก็บลงไป
เอาเก็บรถเด้อเดี๋ยวค่อยเราไปเลาะหาทายอีก ได้แล้วบ่เสียมเอา
เสียมเฮีย
เสียมเมียป้าเต็งไว้
ยายว่าไปเก็บเบิ่งกันนะห้ามได้จักแก่งคนว่ามื้อเช้า
จำเว้ยมาเด้อ
ครับ
ทางผีเด้อ
ไปบ่ทันได้เลยเบิ่งแล้วพุ่นน่ะเต็มอยู่ทั้งวีก็ได้ คอย
ไปเก็บเอา
เอาอยู่นี่ละ
เอา
เอายับเข้ามาได้ไหมหลาน
ครับ
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งฝากคนก็ต้องลุงแขก
แม่นหมด เออ
นี่เกิด
บ่นี่นี่นี่รอพ้นนี่แม่นหมดนั่นล่ะออกไปเบิดล่ะ
เออจังหวะแหละ
โซนเขาสะพอนนี่แม่นหมดล่ะ
บ่สวน
ป้า
มันมาก็
สวน
นี่ครับพี่น้องครับผม
สวนเขาบ่หนาซ้ำอันอยู่ที่ดอกมัน
อย่าเว้า หนาเบิด สีเอาจน
พุ่นน่ะ
โทรหามันอยู่มันมีรับเมื่อคืนนี้
เมื่อวานจักเราได้ดอนเลย
ทางนี้ไส้ก็
ผู้ใดภาษีอะ
เออ
หัวหน้า
น้องแนนว่าได้หลายเห็นว่า
อืม
จักหลายมีหลายดอกน้องแนน
เออเห็นเมื่อวานลงวานปุ๋ยเห็น
เออ เพิ่นว่าอ้างว่าเพิ่นได้เก็บเห็ดแล้วปีนี้
เออ
เก็บเพิ่นเก็บใส่ถุงพลาสติกมุนออยมา
น้องแดนเนอะ
เออดอกนั้น อ้าวเห็ดเจ้าข้อหาข้อพับแล้วซั่นดอก
ตุยตุยตุย
เอาแม่ลุงแขนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงแน่พุ่นนะเออแม่นอยู่นี่มึงใต้
เอาทั้งพุ่นไปเสียเอา
อ่ะ
แขน
ดอกทั้งนี้
จุ่มนี่คือที่สุดในชีวิตที่พ่อมาเลยเลยครับนี่ จุ่มปลานี่ไส้ก็น่าจะแม่นคือคือต่ำครับ
แม่นจ้ะ อ้าวลุงแขนเสียมใส่
<laughs> โอ้ยแต่เล็กตัวเดียว
เสียมก็เป็นตะลิตนลูกเสียมลูกคอยหาเห็ด เห็ดออกหลายหลายจนเสียมร้อนเสียมหักเบิดแหละ
เศร้ากว่าปีเด้อเสียมป่านี่ห้องก็ออกจากเฮือน
โอ้
บอก เมื่อวานนี่ป้าลืม
เสียมร้อนเสียมหักเบิดแล้วของลูกสาวคอยก็ได้
ใช่นะสองปีใส่งานจน
บ่มีเวลาพักผ่อน
เบิดและบ่รัด
อืม
เบิดแล้วเนาะเด้เอาไป
เคลียร์แน่เคลียร์แน่อย่าเฝ้าเบิดเนี่ยประทุนเนี่ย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 อืมประทุนเอาเร็ว
เบิดจังเลย ซาซาจะไปไว้เออมันกำลังออกกำลังพ่นดินั่น
อืมอ้วนหล่นกับตาเพิ่นละหั่น
กระตาหน่อย
ตากับกับตาใหญ่คัก
ถ้าเบิ่งเถอะบ่แจ้งมาย่างเข้ามาก็พอว่าอีกแล้วนี่
แม่นอยู่มันสิออกอยู่
ออกไปเรื่อยๆเออบาน
มาใส่มา
บ่เคยพอหักเดียวอ่ะ
โอ้ เหี้ยแตกยังตาย
ตื้อสิเต็มกระยังนะครับ
ไปแต่เก่า
นี่ครับนี่ครับ
พ่อคู่มือพ่อสิอยู่บ่ใส่
นี่ครับนี่
อันลุงแขนมันพอแต่มันก็บานแล้วมันก็บ่ได้จะลืม
ออกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เออ
ใส่ลุงแขนมาอัปเดตสถานการณ์ เอ
เอ้
ยปุ่นตาหนึ่งอยู่น้ำพุ่นป่าไปแล้ว
อ เออ
อุ้ยของลุงแขนคือดอกงาม
งาม
ใส่น่ะเก็บบ่งามมาลงของเขียงอยู่ลุงแขน
โอ้คือกันนั่นละ เก็บเก็บเห็ดตาบเห็ดอันนี้เขาใจห้อนบ่ได้เด้มันมุนเขาต้อง
เนี่ยดอกเห็ดมีแต่งามๆเนาะ
จิ้มลงลงเลยก็จะงัดขึ้น
อ่ะป่านนี้พักยกกลับบ้านป่านนี้
ลุงแขนอย่าลืมขอมาเบิ่งอีกเด้อ
ไปเทพี่น้องเบิ่งอยู่บ้านบ่ลูก
จ้ะ
ครับพ่อ
เออ
ขี่มันน่ะก็
เฮ็ดน้ำปูหัน
หนูทำไมไม่ไปเก็บเห็ดก่อนไปโรงเรียน
แดดออกแล้วครับ
ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
ไปสรุปผลอยู่บ้านอีกนะทีนึงครับ
จ้ะ
บ้านได้เลย ไปพี่น้องครับ เอาอันมูนี่ไปเก็บไว้ก่อนครับผมจะมาเอารถไหมครับ
แม่ แม่มาหาเอาหนู มาหาเอาไส้แม่แม่
เอาไว้นี่ละ
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ ใส่สุดนอนอยู่พี่น้อง
เบิ่งจ้า
อู้ คงแม่นโดน
แม่หนูอยากให้แม่เข้าไปปะ
เอาเป็นนี่ยังเนี่ยเดี๋ยวก็โอ้
ใช่อยากให้แม่ไปน้ำคัก
หม้องเราเอา
ปะทุนลมลุกคุกคาน
ปลาทูนได้บ่ลูก
ปะทุนก็ได้ผู้ละกับคู่
ผู้ใดแน่อยู่หั่น
ปะทุนลุงเขียน ไอ้ใหญ่เอียน
เฮ้ยรอบนี้
มาเอาไปแกง
เอาเอาโลด
เต็ม
ป้าเดี๋ยวอินลายคักลายเนี่ยลายจนไส้สีชอก
เอาตายแล้ว
ป้ามันแบบ
มันออกมาอีกเลย
เออเอาไม่ซ้ำบาท
แม่น
อยู่ที่เลยปลายายสี
อืม
อยู่ข้างเฮือนปะทุนแหม
มอง
น้ำขางเชียงหัวน้ำอีหยังเพิ่นน่ะ
มองหน้าร่มมันล่ะ
ปาด
กระจายเลยไออินเลือกเอาไปแกง
เอาลูก
ดีหากัน
ไปเลยครับ
ไออิน
โอ้ยอินแห่งดอกงาม
อุ้ยโหไออินปลาลูกกระสุน
เออ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เอาออกแน่บ่อยู่ข้าน่ะนะ
โอ้ยใช่เหรอว่ามันเฮ็ดตุปูตะบะ
นั่นน่ะ
นี่ไหม
ห้องอินไหม โอ้ยขนาดลากแต่มันบ่ออกหลายบ่อิน
คือคือตากล่องเถอะ
อ๋อ จุ่มๆเดี๋ยวใช้บ้านมะนาวมาทีหลัง
อ๋อ
บ่
น่าค่ะไป
สวัสดีครับ มาแต่กรีดยางครับ
พอตากล้องก็
ก็เลยอันนี้ของแถม
อืม
เอาเอาไปกินรถ
หาใส่ใส่
อ่ะ
เอาใส่ฝาก
โอ้ยกดไลค์กดแชร์แชร์แชร์ไปหลายๆเบิ่งหลายๆให้ใส่เด้อจ้าใส่ไปมุดปลาตะตีหา
พี่เจ้าดิ
ฮะ
พี่นิด
พี่นิด
ได้ไปอยู่บ่
บ่เห็น บ่เห็นกัน
ไปโคกใดบุอินเอ้ย
เดี๋ยวถ้าพอกำลังรออีกจ้ะ
เพราะว่าตาสนมาหาบ่เห็น
เดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า
ว่าหลายอยู่ได้กับยางเดียว
ขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยวครับพอมาแล้วครับใส่
อันเก็บกับปลาทูนลุงเขียน
เจอ
อย่างน้อยก็ได้กับคู่
เจอป่ะครับพ่อพ่อพ่อครับ
มีเห็นลูกแต่ยังฟ้านึงมีทันได้ไปเบิ่งแน่เอามาที่ละอิน
อืม อาใส่ถือกองตามขอบคุณแฟนคลับนะครับ
โอ้ยดอกตูมดีเถอะ ตูมตีนซ้ วันนี้นะมันแซ่บ
โอ้พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับนาไม่ด้านล่างนะครับไป
ใครจะมีกระลัง ว่าอะไรเพื่อน
อุปูอาปะอยู่พ่อมาขอบคุณก่อน
แสดงว่าได้หลายเติบ
ขอบคุณทุกคนที่ไปเก็บเห็ดน้ำเฮา
คลิปนี้คลิปนี้อาจจะแบบมุลุกคุกขุนสั้น
โอ้ ครับ คลิปนี้ก็
ไอ้ต่ำตื่นเต้นเลยกองสั่น
ฝากพี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนเด้อครับ
เราสิมาดอก
จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับวันนี้ไปกับลูกเขยลูกสาวทั้งไอ้อินเพิ่นกับไปได้มาอีต่างหากไปกรีดยางได้หอนเฮ็ดมาครับ ลุงแคนประทูนโอ้ได้บักหลายเลยครับพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ